สวัสดีครับพี่น้องครับเช้าวันนี้เราศึกษาพระวจนะพระเจ้ากันต่อนะครับเราอยู่ในพระธรรมวิวรณ์และวิวรณ์บทที่สิบแปดที่เราศึกษานี้ก็แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือในบท สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อแปดครับเป็นเรื่องของการพิพากษา นะครับอาณาจักร ที่ ในวิในวิวรณ์พูดถึงอาณาจักรบาบิโลนและเราก็รู้ว่าบาบิโลนนี้เล็งถึงอาณาจักรไหนครับอาณาจักรโรมนะ แต่ว่าในกลุ่มนักศาสนศาสตร์อนาคตนิยมก็บอกว่าจะเป็นอาณาจักรในอนาคตที่มีความชั่วร้ายและมีลักษณะเดียวกันกับอาณาจักรโรมันหรืออาณาจักรบาบิโลนครับพี่น้องครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบแปดนี้ นะ ส่วนแรกเป็นการเตือนจากทูตสวรรค์ที่ทูตสวรรค์มาเตือนบรรดาธรรมิกชนต่างๆคนที่ถูกล่อให้หลงเข้าไปอยู่ในนครนั้นให้รู้ตัวตระหนักรู้ว่าการพิพากษามาถึงแล้วให้ถอนตัวให้ออกมาจากเมืองนั้นเสียนะครับคืออะไรครับ คืออย่าไปหลงไหลได้ปลื้มกับความหรูหราเพราะการพิพากษามาถึงเมืองนี้แล้ว ส่วนที่สองครับตั้งแต่ข้อเก้าถึงข้อยี่สิบสี่ยาวเลยครับนะว่า อะไรจะเกิดขึ้นบ้างมีความเสียอกเสียใจกับคนทั้งสามกลุ่ม เสียใจเรื่องอะไรทำไมต้องเสียใจและคนสามกลุ่มนี้เป็นใครท่านที่รักครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับว่าการพังพินาศ การล่มสลายของอาณาจักรบาบิโลนหรืออาณาจักรโรมหรืออาณาจักรแห่งความชั่วร้าย นะฮะในอนาคตที่จะเกิดขึ้นที่ล่อลวงผู้คนด้วยเวทมนต์เข้าไปอยู่ที่นั่นให้มีความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมหรูหราโลภนะครับคนเหล่านี้แหละครับ ก็จะถูก นะครับพิพากษาแล้วก็ คนที่เสียใจ คือคนที่ได้ผลประโยชน์จากเมืองนั้นครับเอาละครับพี่น้องครับไปดูด้วยกันฮะ นะครับการล่มสลายหรือการพิพากษาของบาบิโลนนั้น เป็นอย่างไรกันบ้าง ในพระธรรมวิวรณ์วันนี้ที่เราศึกษาด้วยกันนะครับในบทที่สิบแปด ข้อเก้าเป็นต้นไปนะครับพี่น้องผมวันนี้จะไปเร็วพอสมควรเพราะว่ามันเยอะนะวันนี้หลายข้อเลยทีเดียวนะครับก็คิดว่าจะน่าจะมากที่สุดนะครับตั้งแต่ที่เราเรียนรู้ด้วยกันมานะข้อเก้านะครับกล่าวไว้ดังนี้ว่า บรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกที่ร่วมประเวณีกับนครนั้นและอยู่ด้วยกันอย่างฟุ่มเฟือยเมื่อเห็นควันไฟที่ไหม้นครนั้นก็จะร้องไห้และทุกโศก ข้อสิบบอกต่อไปครับว่าพวกเขายืนห่างๆเพราะกลัวภัยจากการทรมานนครนั้นและจะกล่าวว่าวิบัติแล้ววิบัติแล้วนครที่ยิ่งใหญ่นครบาบิโลนที่แข็งแกร่งเพราะการพิพากษาของเจ้า มามาถึงแล้ว ภายในชั่วโมงเดียวเท่านั้น ครับ นี่แหละครับ เริ่มต้น เราจะเห็นว่าการล่มสลายของบาบิโลนมีการ คร่ำครวญอาลัยเสียดายถูกไหมครับในข้อเก้าบอกว่าร้องไห้และทุกโศกใครร้องไห้ทุกโศกครับ บรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกถูกไหมครับ ดังนั้น ตั้งแต่ข้อเก้าถึงข้อยี่สิบสี่ จะมีคนสามกลุ่มด้วยกันคนกลุ่มแรกที่เราดูกันวันนี้ในข้อเก้า คือกษัตริย์ กษัตริย์ หมายถึงชนชั้นการปกครองผู้นำ นะครับที่มีส่วนในนครนั้น กษัตริย์ ที่ไม่สนใจความทุกข์ร้อนของประชาชน แต่อยู่กันด้วยอย่างด้วยความ ฟุ่มเฟือย นะฮะ เห็นนครนั้น พังพินาศล่มสลายเพราะการพิพากษา ก็ทำไมฮะ บอกว่าโอ้ตายแล้ววิบัติแล้ววิบัติแล้วครับ ถ้าแปลเป็นอีกคำหนึ่งแปลว่าฉิบหายแล้วนะครับ นครที่ยิ่งใหญ่นครบาบิโลน การพิพากษามาถึงแล้ว คำว่ามาถึงแล้วนี่ก็คือ เป็น นะครับ เกิดขึ้นแล้วครับ เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นในชั่วโมงเดียวเท่านั้น นี่แหละครับ บรรดาพวกผู้นำ ชนชั้นการปกครองเหล่านี้เนี่ย มีส่วนร่วม กับความบาปของในนครนั้น บาปแห่งตัณหาราคะบาปแห่งความ ฟุ้งเฟ้อ บาปแห่งการที่อยากจะมีอำนาจนะครับที่กดขี่ข่มเหงผู้คนอย่างไร้ความยุติธรรม ความมั่งคั่งของบาบิโลน นะครับ ทำให้กษัตริย์เหล่านี้ลุ่มหลงฮะ ท่านที่รักครับกษัตริย์เหล่านี้ คร่ำครวญจริงๆร้องไห้ทุกโศกเสียใจจริงๆเพราะอะไรครับ ไม่มี ไม่มีผลประโยชน์จากนครบาบิโลนมาถึงพวกเขาอีกแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างนครนี้นะฮะ มันถูกพังทลาย พังทลายเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นครับ ท่านที่รักครับ คืนนี้เตือนใจเรานะ ในฐานะที่เราเป็นบรรดาธรรมิกชน อย่าไปหลงไหล อย่าไปมีส่วนร่วมในราคะตัณหา นครบาบิโลน ถ้าเราตีความหมายนครบาบิโลนนี้ถ้าบอกอาณาจักรโรม ถ้าในปัจจุบันนี้ผมพูดได้เลยว่า คือ อาณาจักรของโลกนี้ครับ วันนี้โลกบูชาเงิน โลกบูชาชื่อเสียง เงินทอง เต็มไปด้วยตัณหาราคะ วันนี้นะครับในสังคมโดยเฉพาะสังคมไทยพี่น้อง การผิดประเวณีการล่วงประเวณีการมีกิ๊กเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องธรรมดาแล้วครับ ผู้ชายคนไหนมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนกลับได้รับการยกย่องว่าดีว่าเจ๋งว่ายอดเยี่ยมเราเห็นยูทูบเบอร์บางท่านบางคนนะครับโชว์ภรรยาสองคนสามคนนะเพื่อให้คนอื่นอิจฉาคนที่ดูก็บอกโอ้โหดีมากเลยยอดเยี่ยมเลย สังคมโลกกำลังโน้มน้าวจิตใจผู้คนไปให้ ทำไมครับ อยาก อยากจะมี อยากจะเป็นเหมือนเขา อยากจะหรูหราเหมือนกับเขา อยากจะมีความ อยากจะมีชีวิตที่ฟุ้งเฟ้อกับเขา แต่ในส่วนแรกนี้เราเห็นกษัตริย์ นะ ดังนั้นชนชั้นการปกครอง ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ในแผ่นดินโลกทุกประเทศ ประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรีนักการเมืองต่างๆ ทำไมครับ หลงไหลได้ปลื้มกับ กระแส ของ ความหรูหรา ชนชั้นผู้นำนะครับ นั้นก็จะทำให้ทำไมฮะ คนที่อยู่ภายใต้การปกครอง อยากจะหรูหราเหมือนกับผู้นำด้วย พอผู้นำ หรูหรา ทำไมครับ ก็มีเงินก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับ แต่พอคนที่เป็นประชาชน คนที่เป็นผู้ตาม ไม่มีเงินทำไมครับ ก็ใช้ชีวิตแบบผิดๆ กู้ยืม นะครับ ลักขโมย หรือทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองได้มีชีวิตที่หรูหรา เพื่อทำไมครับ อยากให้คนอื่นอิจฉา สิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งความบาปหลายๆประการด้วยกัน นะ เราดูต่อไปครับ กลุ่มคนที่สองที่เสียใจร้องไห้คร่ำครวญ กลุ่มนี้คือ พวกพ่อค้าครับ ในข้อสิบเอ็ดนะครับ ถึงข้อสิบเจ็ด นะ เดี๋ยวผมก็จะอ่านไปทีเดียวเลยนะครับ พวกพ่อค้าบนแผ่นดินโลกจะร้องไห้และเศร้าโศกเนื่องจากนครนั้น เพราะไม่มีใครซื้อสินค้าของพวกเขาอีกต่อไปแล้ว สินค้าเหล่านั้นได้แก่ ทองคำ เงิน อัญมณีต่างๆ ไข่มุก ผ้าป่านเนื้อละเอียด ผ้าสีม่วง ผ้าไหม ผ้าสีแดงเข้ม ไม้หอมทุกชนิด สิ่งของทุกอย่างที่ทำจากงาช้าง สิ่งของทุกอย่างที่ทำจากไม้ราคาแพง จากทองสำริด เหล็ก และหินอ่อน อบเชย เครื่องเทศ เครื่องหอม มดยอบ กำยาน เหล้าองุ่น น้ำมันมะกอก ยอดแป้ง ข้าวสาลี โค แกะ ม้า ทาส และเชลยศึก เราอยู่ตรงนี้กันนิดหนึ่งนะครับ กลุ่มคนที่สองที่คร่ำครวญถึงบาบิโลนถึงนครที่ฟุ้งเฟ้อนี้นะฮะ คือบรรดาพ่อค้าแห่งโลก ทำไมพ่อพวกนี้จึงได้รับ ผลประโยชน์และแสดงออกถึงความเศร้าโศกเสียใจต่อการพังทลายของนครนี้ เพราะอะไรครับ เพราะพวกเขาเองได้รับผลประโยชน์ครับ ได้รับกำไรมหาศาลนะทำให้ตัวเขาเองก็มีความเป็นอยู่ที่หรูหราเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะอะไรครับ ไม่มีใครซื้อสินค้าเขาอีกต่อไปแล้ว สินค้าชั้นดีมีราคา เป็นสินค้า ถ้าเรามองดูเราก็รู้นะครับ เป็นสินค้าราคาแพงฮะ ทั้งมาจาก สเปนนะครับ พวกอัญมณีอะไรพวกนี้นะฮะ ไข่มุกมาจากอินเดีย มาจากเอเชีย พวกผ้าสีม่วงนะครับ พวกไม้หอมอะไรประมาณจากเอเชีย เหล้าองุ่นน้ำมันมะกอกมาจากสเปนและแอฟริกาใต้ นะฮะ เครื่องเทศต่างๆก็มาจากเอเชีย และ ทาสเชลยศึกมาจากไหนครับ มาจากทุกที่ทุกแห่งเลย ทั่วโลกโดยเฉพาะแอฟริกา นะครับคนยิวเองก็เป็นทาสเป็นเชลยเหมือนกัน ท่านที่รักครับ ร่างกายและชีวิตนะครับคำว่าทาสและเชลยเนี่ย ในภาษาเดิมมีอีกความหมายหนึ่งคือ ร่างกายทั้งหลายและชีวิตของมนุษย์ นั้น ยอห์นผู้เขียนนะครับกำลังบอกว่าพวกพ่อค้าเนี่ยนะครับ ไม่สนใจชีวิตมนุษย์ สนใจอย่างเดียวเรื่องกำไรเรื่องผลประโยชน์ที่ได้จากกรุงโรม ทาสและเชลยศึกเหล่านี้เอาไปขายที่ไหนเอาไปขายที่บาบิโลนนั่นแหละครับดังนั้นบาบิโลนจึงเป็นเมืองที่ถูกตำหนิอย่างมากในสายพระเนตรพระเจ้า เขาไม่ได้เห็นคุณค่าของมนุษย์ ไม่ได้เห็นคุณค่าของความเป็นคนพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามอย่างพระฉายาของพระองค์ถูกไหมครับ แต่คนเหล่านี้ค้าขายได้แม้กระทั่งร่างกายชีวิต เห็นเงิน นะครับตีมูลค่าเงิน ไปเทียบเท่ากับมูลค่าราคาของชีวิตซึ่ง ไม่เป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างมนุษย์พระองค์ทรงรักมนุษย์ มนุษย์ที่พระองค์ทรงให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ทรง ไถ่พวกเขา ไถ่พวกเราทั้งหลายด้วยพระชนชีพของพระองค์ พ่อค้าในมันโลกในแผ่นดินโลกนั้นก็ร้องไห้คร่ำครวญที่นครหรูหราฟุ่มเฟือยนี้ต้องพังมลายเห็นไหมครับ ในข้อสิบสี่บอกว่าผลแห่งจิตใจอยากได้พ่อค้าอยากหรูหรานะครับและสิ่งเหล่านั้นก็จากพ่อค้าเหล่านั้นไปครับ พ่อค้าเหล่านั้น ต้องยืนอยู่ห่างๆ เพราะ ไม่กล้าเข้าใกล้แม้จะมีผลกำไรมีผลประโยชน์แต่เห็นนครนั้น ถูก พังทลายถูกล่มสลายถูกการพิพากษา ก็กลัว ไม่กล้าเข้าใกล้นครนั้นเห็นไหมฮะ นครนั้น บอกแล้วไม่มีอีกต่อไปแล้วสำหรับนครที่คนจะสวมเสื้อผ้าเนื้อดีนะครับตกแต่งด้วยอัญมณีต่างๆไม่มีอีกต่อไปแล้ว ครับในข้อสิบเจ็ดบอกต่อไว้ว่าเพียงแค่ ชั่วโมงเดียวทรัพย์สมบัติทุกอย่างก็ สูญสิ้นไป ไหมครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับกับบาบิโลนและคนที่สูญเสียผลประโยชน์มากที่สุดคือพวกพ่อค้าครับ นะฮะและกลุ่มคนที่สามครับ ที่ ร้องไห้คร่ำครวญ กับ การล่มสลายของบาบิโลนคือนี่ครับ ในข้อสิบเจ็ดตอนปลายบอกว่ากัปตันเรือทุกคนผู้โดยสารทุกคนพวกกะลาสีคนทั้งหลายที่มีอาชีพทางทะเลก็ยืนอยู่ห่างๆพวกเขาส่งเสียงร้องเมื่อเห็นควันไฟที่ไหม้ในนครนั้นกล่าวว่านครใดจะเหมือนนครนี้ และเขาทั้งหลายก็โปรยผงคีบนศีรษะของตนส่งเสียงร้องไห้โศกเศร้ากล่าวว่าวิบัติแล้ววิบัติแล้วนครที่ยิ่งใหญ่นครซึ่งทุกคนที่มีเรือเดินทะเลต่างเคยมั่งมีจากความมั่งคั่งของนครนั้น ภายในชั่วโมงเดียวนครนั้นก็สูญสิ้น นะครับท่านที่รักครับ คนเดินเรือเป็นกลุ่มคนที่สามครับที่ร้องไห้คร่ำครวญ นะ ทำไมต้องร้องไห้คร่ำครวญครับเพราะคนเดินเรือนั้นมีผลประโยชน์ไหมครับ มีผลประโยชน์ สิ่งของมีค่ามากมายที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็น ทองคำอัญมณีผ้าป่าเนื้อดี นะครับทองสำริดเครื่องหอมเครื่องเทศเหล้าองุ่น รวมกันทั้งทาส มาสู่นครบาบิโลนมาได้อย่างไรครับ ก็มาโดยเรือเหล่านี้แหละฮะ มาโดยเรือเหล่านี้ และเรือเหล่านี้ก็ประกอบด้วยเจ้าของเรือกัปตันเรือ ทุกคนที่มีส่วนในอาชีพทางทะเล ก็ร้องไห้เสียใจ นะครับ นครบาบิโลน เป็นศูนย์รวมทางการค้าเป็นศูนย์รวมแห่งความมั่งคั่ง และเมื่อคนเดินเรือบอกว่า ไม่มีอีกแล้ววิบัติแล้ววิบัติแล้วจะเห็นได้ว่า พวกคนเดินเรือพวกที่มีอาชีพทางการทะเลเหล่านี้ได้รับความมั่งคั่งจากนครนี้กันเป็นไงฮะ ทั่วหน้ากันทีเดียว บาบิโลนจึงกลายเป็นความหวัง ของผู้คนทั้งหลายที่อยากจะมีอำนาจที่อยากจะมีความมั่งคั่งอยากจะมีเงินอยากจะมีทุกสิ่งทุกอย่างในตัณหาชั่วของตัวเอง จึงมุ่งเข้ามาครับเสาะแสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยจากนครนี้ พอผลประโยชน์ที่สูญหายไป นะครับเพราะนครนี้ล่มสลายไป ก็ทำไมครับ ร้องไห้คร่ำครวญ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอีกด้านหนึ่ง นะอีกด้านหนึ่ง ในข้อยี่สิบบอกว่าจงรื่นเริงเถอะเพราะนครนั้น ทั้ง เมืองสวรรค์ทั้งบรรดาธรรมิกชนอัครทูตทั้งหลายผู้เผยชนะเพราะพระเจ้าทรงพิพากษานครนั้นให้กับเจ้าทั้งหลายแล้ว ครับ พี่น้องครับ ภาพตรงนี้เราเห็นสองภาพใช่ไหมครับกลุ่มคนสามกลุ่มคนที่มีผลประโยชน์กับ อาณาจักร บาบิโลนนครแห่งบาบิโลนนครแห่งชั่วร้ายแห่งการฟุ่มเฟือย พอนครนั้นล่มสลาย คนเหล่านี้ร้องไห้เสียใจ กับอีกกลุ่มคนหนึ่ง ที่อยู่ในสวรรค์ ทำไมครับจงรื่นเริงยินดีเถอะ เพราะทำไมฮะ เมืองที่ทำให้บรรดาคนทั้งหลายต้องลงนรก เมืองที่ล่อลวงคนทั้งหลาย ให้ หลงไปกับเล่ห์กลอุบายราคะตัณหาความโสโครกความมั่งคั่งความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงต่างๆที่นี่กำลังนำคนไปสู่นรก เมืองสวรรค์จึงชื่นชมยินดีเพราะเมืองนั้นถูกพิพากษาแล้ว เห็นไหมครับ ที่รักครับเมืองนี้พระเจ้าบอกว่า ถูกพิพากษาลงโทษให้กับเจ้าทั้งหลายเจ้าทั้งหลายนั้นคือใครครับคือบรรดาธรรมิกชนบรรดาผู้ผู้เผยพระวจนะต่างๆนะครับในข้อยี่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสี่ เราจะเห็นว่าเป็นคำพิพากษาของทูตสวรรค์นะครับ ที่พระเจ้าส่งให้ทูตสวรรค์นี้เป็นบทลงโทษครับ มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมีฤทธิ์มากยกหินก้อนหนึ่งที่เหมือนอย่างหินโม่ใหญ่ทุ่มลงไปในทะเลและกล่าวว่า บาบิโลนนครที่ยิ่งใหญ่จะถูกทุ่มลงลงอย่างแรงเช่นนี้แหละ และจะไม่มีใครพบเห็นนครนั้นอีกเลย และจะไม่มีใครได้ยินเสียง นักดีดพิณนักดนตรีเป่าขลุ่ยเป่าแตรจะไม่มีใครพบเห็นช่างแขนงต่างๆจะไม่มีใครได้ยินเสียงโม่แป้ง และจะไม่มีแสงสว่างของประทีปส่องในตัวเจ้าอีกต่อไป จะไม่ได้มีใครได้ยินเสียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวในตัวเจ้าอีกต่อไป พวกพ่อค้าของเจ้าล้วนเป็นคนใหญ่คนโตในแผ่นดินและทุกคน ทุกประชาชาติก็ถูกล่อลวงด้วยเวทมนต์ของเจ้า และในตัวเจ้าเขาก็พบโลหิตของบรรดาผู้เผยชนะ ของพวกธรรมิกชนและของทุกคนที่ถูกฆ่าบนแผ่นดินโลก นั่นแหละครับ นครนี้ นครที่ถูกพิพากษาโดยใครครับโดยพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้ทูตสวรรค์ของพระองค์ ลงมาบนโลกนี้ครับ นะครับมาบนนครนี้ เพื่อ จัดการอย่างเด็ดขาดครับชั่วโมงเดียวนะครับคำว่าชั่วโมงเดียวคือรุนแรงรวดเร็วเด็ดขาดครับ และ สิ่งนี้ทำไมครับ บาบิโลนนครใหญ่นี้ถูกทุ่มลงฮะ ยกก้อนหินก้อนหนึ่งเหมือนหินโม่ทุ่มลงไปในทะเลแสดงว่าบาบิโลนที่ยิ่งใหญ่นี้จะถูก ทุ่มลงเช่นกันเป็นการบอกว่า นครที่เคยรุ่งเรืองจะถูกทำลายอย่างรุนแรงไม่มีกลับมาเกิด นะ นี่แหละครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้บรรยายถึง นครบาบิโลนที่เล็งถึงอาณาจักรโรมที่เคยรุ่งเรืองตกต่ำและจะดับสูญไม่มีความรื่นเริง ไม่มีสัญลักษณ์การ ตกแต่งเมืองอีกต่อไปงานช่างจะไม่มีนะครับแสงสว่างจะไม่มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวความชื่นชมยินดีนะครับ การที่ ประชากรในนครนั้นจะแพร่กระจายจะเพิ่มพูนขึ้นไม่มีอีกต่อไปแล้ว นะครับจบสิ้นแล้ว ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า สิ่งที่พระเจ้าทรงพิพากษาบาบิโลน มีอยู่สองส่วนครับ เพราะนครนี้เป็นนคร ล่อลวงคนทั้งหลายทั้งปวงให้ทำไมครับ ให้ไปติดกับเขาด้วยความมั่งคั่งด้วยความโลภครับ นะด้วยความโลภครับ นั้นพวกพ่อค้า ล้วนเป็นคนใหญ่คนโตในแผ่นดินใช่ไหมครับหมายความว่าไงครับ หมายความว่า พวกพ่อค้านี้ก็ปรนเปรอคนในอาณาจักรคนในนครบาบิโลนนั้นด้วยสินค้าชั้นนำของโลกนี้ ท่านที่รักครับ ในพระธรรมวิวรณ์ตอนนี้ พูดถึง นครที่มีความมั่งคั่งใช่ไหมครับแต่ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ทั้งหมด พระคัมภีร์เองไม่ได้บอกและไม่ได้ตำหนิความมั่งคั่งแต่ แต่ ต้องย้ำว่าแต่นะครับความมั่งคั่งของนครบาบิโลนนี้เกิดขึ้นนะฮะเกิดขึ้นเพราะตัณหาชั่วครับ เกิดขึ้นเพราะความโลภครับ นะจะสังเกตได้ว่าตอนปลายของบทของข้อยี่สิบสามบอกว่าทุกประชาชาติก็ถูกล่อลวงโดยเวทมนต์ใช่ไหมครับ ดังนั้นเวทมนต์ก็หมายถึงพลังอำนาจแห่งการล่อลวงของความมั่งคั่ง ของนครบาบิโลนหรือนครกรุงโรมหรืออาณาจักรแห่งความชั่วร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกพิพากษาเพราะอะไรครับเพราะนครนี้ ข่มเหงบรรดาธรรมิกชนครับ บรรดาคนที่ไม่ได้มีส่วน กับนครนี้ก็ถูกทำไมครับถูกฆ่า ทุกคนที่ถูกฆ่าบนแผ่นดินโลกบาบิโลนนครนี้นะให้ประโยชน์เพียงแก่กลุ่มคนเพียงแค่กลุ่มเดียว และกดขี่ข่มเหงคนของพระเจ้าด้วย แล้วคนทั้งปวงที่ไม่ได้ร่วมผลประโยชน์จากผลประโยชน์มหาศาลของนครนี้ ฉะนั้นการพิพากษาทำลายบาบิโลนจึงเป็น สิ่งที่บอกพวกเราในฐานะธรรมิกชนครับว่า แผ่นดินโลกใหม่ นครของพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นใหม่นี้จะไม่เหมือนนครของบาบิโลนดังนั้นพวกเราจึงมีความหวังครับ นะในฐานะที่เราเป็นธรรมิกชนของพระเจ้า เรามีความหวังว่านครที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้เรานั้นจะเป็นนครแห่งความชอบธรรมนครที่จะไม่มีการล่อลวงที่จะไม่มีราคะตัณหาความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดในนครบาบิโลนนั้นจะเกิดขึ้นในอาณาจักรของพระเจ้า นะครับในแผ่นดินสวรรค์ใหม่แผ่นดินโลกใหม่ นี่ครับพี่น้องที่รักครับ ดังนั้น วิธีที่เราจะหนีห่างจาก อาณาจักรบาบิโลนซึ่งวันนี้ครับถ้าเราตีความหมายย้อนไปเป็น อาณาจักรโรมอาณาจักรโรมจบไปแล้วครับ แต่ถ้าวันนี้เราอยู่ณจุดนี้และเรามองไปข้างหน้าในอนาคตถึงวันสุดท้าย อนาคตข้างหน้า จะมีการล่อลวงคนทั้งโลกเกิดขึ้นให้ทำไมครับ อยาก หรูหราฟุ่มเฟือย ดังนั้นพวกเราครับ ในฐานะคนของพระเจ้า เราจะต้องมีความแตกต่างกับคนในโลกนี้ ถูกต้องไหมครับ เราจะต้องไม่ปราณีประนอมกับคนในโลก ดังนั้นเราจะต้องไม่มีส่วนกับความบาปของโลกนี้ ถ้าใครบอกว่าเอาละการเป็น แอล จี บี ที ไม่เป็นไรไม่บาป ก็ให้เขาเป็นไป แทนที่เขาทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นผู้เผยพระวจนะ เป็นคนของพระเจ้า แทนที่จะชี้ทางที่ถูกต้องให้กับคนในสังคม กลับกลายบอกว่าไม่เป็นไรไม่บาปหรอก พระเจ้ารักคนเหล่านั้น ใช่ครับ แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราไม่มีส่วน และคนของพระเจ้าต้องกลับใจและเลิกยุ่งกับความบาปของโลกนี้ ท่านที่รักครับ พระเยซูคริสต์พระองค์ยังทรงอธิษฐานเผื่อพวกเราอยู่เสมอ พระองค์ทรงห่วงใยเรา เพราะวันนี้เราเชื่อพระเจ้า เราเป็นธรรมิกชน เราก็ยังอยู่ในโลกนี้ โลกนี้เต็มไปด้วยความชั่วร้าย โลกนี้เต็มไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้มาล่อลวงธรรมิกชน ดังนั้นครับ เราเป็นคนของพระเจ้า เราต้องไม่รับเอาอิทธิพลของความชั่วร้ายในโลกนี้ออกมา ความอยากได้อยากมีอยากเป็นเกียรติยศชื่อเสียง ความโลภ พี่น้องครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง ความมั่งคั่งความร่ำรวยไม่ผิด แต่ความโลภผิด ความมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อตอบสนองตัณหาของตัวเองผิด นะครับ พี่น้องพระเจ้าพระองค์ กำลังเตือนพวกเราว่า อย่าให้เงินทองมาครอบครองจิตใจของเรา อย่าทำงานเพื่อจะหาเงินนะครับ อย่าทำงานอย่าดำเนินชีวิตเพื่อมีเงินเป็นเป้าหมาย แต่ให้เราอยู่บนโลกนี้ให้เห็นคุณค่านะครับของแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า เห็นคุณค่าของผู้คนที่พระเจ้าทรงให้เราเป็นชุมชนผู้เชื่อเดียวกัน นะครับ บางคนหลายคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ถ้าเรามีพระเจ้าทรงให้เรานะครับมีใจเมตตาสงสารช่วยเหลือเขาครับ พี่น้องที่รักครับ คนยากจนคนพิการ คนด้อยโอกาสนะครับ คนขาดการศึกษา คนเหล่านี้พระเจ้าใช้เราครับที่ต้องดูแลคนเหล่านั้น สังคม ที่ตกต่ำ คริสเตียนควรจะเป็นเกลือและแสงสว่างให้กับคนในสังคมโลกนี้ เอาละครับพี่น้องครับ เลยเวลามาพอสมควรนะเกือบสี่นาที ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องครับ วันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ครับ